โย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  วันนี้จะมาจุ่มไข่กันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ เป็นไข่ตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู มันเป็นไข่แบบ Night Egg นะครับ เรามีอยู่ 25 ลูก เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ 25 ฟองนะครับ ตอนนี้เราลงไปแล้ว 4 ฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้ง 25 ฟอง ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า ได้แรคคูนหรือเปล่า เพราะว่าแรคคูนโอกาสออกน้อยมากเลยนะครับ ผมตุนไว้ผมลืมเปิดดูดิ ผมตุนไว้เต็มเลยอะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้นะครับเรามาเปิด Night Egg กันนะครับผม วันนี้คลิปชิวๆนะครับ ไป เริ่มเลยแล้วกัน 4 อันแรกท่านผู้ชมว่าได้ปะปั๊บ เม่นมาก่อนเลยอุ้ยโอเคกบ ขอแรคคูนโอเค เดี๋ยวเปิดต่อยาวๆนะครับผม เดี๋ยวผมวางไข่ไว้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ตอนนี้เหลือไข่อยู่อีก 5 ฟองต้องมาแล้วและคูณเราต้องมาแล้วนะโอ้โหเอื้อมาไม่มาวะจะได้ไหมเนี่ยเหลืออีก5 ฟองเองไปเลยว่าได้ตัวอะไรเปิดลุยๆเลยแล้วกันอาจจะได้ของดีนกฮูกดำไม่ใช่นกฮูกม่วงกดผิดอะไรอีกเม่นกบอะไรกบอีกตัวหนึ่งกดขอให้ได้ดีๆใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหเหลือไข่ใบสุดท้ายดูสิว่าโชคจะเข้าข้างหรือเปล่าโอเคมาดูไข่ใบท้ายของเราหมดแล้วนะใบสุดท้ายแรคคูนต้องมามาไหมนี่ไงแรคคูนตัวม่วงเชียโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราแถมให้อีก3ใบแล้วกันนะครับถือว่าวันนี้เราไม่ได้แรคคูนเสียใจโอเคไปจะแถมให้อย่าได้แมงปอบ้างได้ปะได้ตั๊กแตนตำข้าวแตนต่อยมวยไปไปต่อเอ้ยเอ้าเอ้า <laughs> เฮ้ยคุ้มนะเนี่ยได้แมลงปอเนี่ยอ้าวโอเคถือว่าไม่ได้แรคคูนไม่เป็นไรได้แมลงปอก็พอใจละโอเค จะเปิดไข่ใบนี้เลย เผื่อได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ได้ซ้ำเปล่า โอเคได้หมด โอเค ถือว่าวันนี้ก็ดีอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ได้รัดคูณไม่เป็นไรได้แมลงปอ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ